สวัสดีครับพี่น้องโอ้ ตุ้ย ปาด เป็นไงมั้งเนี่ย เป็นไง
แรกหน้าขวัญ
<laughs>
ทุกรถ
อ้าวคุณรับผิดชอบนะไฟเมื่อวานนี้ไปไหน ไฟเมื่อวานนี้ไปไหน
อ๋อลืมเอาลงรถครับรถ
คุณต้องรับผิดชอบนะ
อย่าว่าแต่รับผิดชอบมันตั้งไว้ที่ไหนกระบุญแล้ว อย่าเพิ่งว่าเรื่องเงิน พี่น้องครับปอดครับปอดแล้ว เพราะว่าอาจารย์เกม
เรียบร้อยครับไปไหน
ปักไปเลยเรียบร้อยแล้ว
ปักตะไคร้
บอ ปักชีวิตเจ้าของ เกือบอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหยอกว่าอย่างโอเค พาพี่น้องมาครับลองหน่อยนะคนป้าคนมาถ่าย
คุณอ่ะปาด
ไหลรู้ๆมาแหละเบิ่งเอาหลอกค่าเดียว เพราะว่าเจ้าถ่าเขาเจ้าให้กำลังใจแล้ว เพราะว่า ศรีรัตนะที่เขามาโซ่เผาเมื่อนั่นน่ะห่างจากนี้ประมาณเกือบ20 โลเขาเจ้าได้ยินเสียง แล้วนี่เพิ่นพอผู้ชายเพิ่นมาเนี่ย
ถึงแกอะไรเนี่ย
เพิ่นไปจ้างกันมาย่อเครื่องเสียงเพิ่นบอกว่ามื้อนี้โอเคบ่โอเคครับว่า บ่ต้องห่วง ไฟนั่นระดับ ตกลง
ตกลงโอเคว่าตกลง
มาหาร่างใจพี่น้อง
นี่นะครับ
บ้าน บ้านยังไงบ้านข
บ้านขวาว
วาว ขวาวเขวาเพิ่นว่านั่นตำบลสุขสวัสดิ์นั่นแหละให้บึงมาเลย บ่ผิดหวัง
จังหวัดไผ่บึง
บ้า ป้าคน เอามาแต่ไสเนี่ย
สะออน สะออนแล้วครับคุณอ่ะ
โอ้ยไอ้พี่จ้างไปบ้านโอ้โหนะโอ้โหมาไปมาไป เบิ่งเบิ่งเร็ว
ใส่
โอ้ยมันแน่พลสู้ไปเบิ่งแน่พล
ปา
อะไร
ด
3,000 ใบชิวๆมันมานั่นพูดพวกนี้โอ้โห เบิ่งในพี่น้องไปรถมาไหนได้ต้องไปเบิ่งไอ้นี่พวกนี้หัว
ปาด พาลงไปเบิ้งครับผม
เฮโลกันอ่ะ
คึกคักแล้ว ไอ้เต้ถ่าย8 นาทีลง2 ชั่วโมงมื้อเนี่ย ปาด อู้
บัตรแข็ง3,000เหรอดิ
คนไหม
แมน บ่เล่นเมื่อไหร่นี่เนี่ยบัตรแข็ง3,000แล้ว ต้องได้เล่น
ปาดสะอ่อนแล้วครับนี่ คึกคักแล้วครับผม
ล้างน้ำรองทีละกาว
ป๊าด ไฟเพิ่งติดนะครับพี่น้องเพิ่งทุกระบบเพิ่งเรียบร้อย ขออนุญาตนะครับ
ครับ ครับไม่นะครับ ของวัดครับ ครับ เก้าอี้ครับเก้าอี้ไม่ต้องครับเก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ของวัดห้ามครับห้ามห้ามห้าม เก้าอี้ไม่ได้เลยครับ หายของวัดได้เนี่ย
ยอดเลยครับ
เวลากลับกันเอากลับนะ
แม่เฒ่าพาเมียผมมาเบิ่งหมอลำครับผม
เสียหายของผมครับ
เอาโต๊ะใหญ่ไว้ใหญ่
บ้านไหน
บ้านตา สองเจอกันบ้านตา
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ไม่ต้องนะครับเก้าอี้เก้าอี้ของวัดไม่ต้องครับ ห้ามเข้าครับ มันจะหายจะหาย
เก้าอี้ห้ามเข้าเหรอคะ
มันจะหายโรงเรียนเวลาท่านกลับท่านก็บอกกลับนั่นนะ
เอามาเนี่ยเอาไว้
สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด ลังไหลมาเรื่อยๆครับ
ไปไว้คนนั้น จะได้เสียหายเดี๋ยวบาทนี้
อันนี้เพิ่นเอามาเบิดเล่นมานะ
แม่นมาเลย
เพิ่นเอามาแต่วัดด้วยเนาะ
มาแต่วัดเลยของวัดมา
เก้าอี้ส่วนตัวเขาได้อยู่เนาะครับนี่แต่ว่าอันนี้ของวัด เดี๋ยวมันเสีย
เสียเสียแล้ว
เพิ่นเอามาแล้วก็เพิ่นไม่ได้เอากลับเนาะ
แม่น
ครับกำลังซื้อบัตรอยู่กับมีบัตรแข่งขายได้แล้ว 3,000 ใบนะครับ
นี่นะครับอีเบครับท่านนี้ครับท่านนี้ครับ
โอ้ ไหลเข้ามาเรื่อยๆครับผม มื้อนี้อาจสัญญาณจะบ่ค่อยดีนะครับนี่2-3ขีด ซ่าแน่ จั่งใดก็สิพยายามไลฟ์สดพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่าครับ <laughs> เพิ่นเอามาอีกแล้วครับเก้าอี้
เก้าอี้วัดไม่ต้องนะครับเด้อ เก้าอี้วัดไม่ต้องครับมันจะหายของเพื่อนเก้าอี้ส่วนตัว
เวนมาลูกมา
เก้าอี้วัดไม่ต้องนะครับมันจะหายนะครับเอากลับคืนนะครับ
มาสั่นฝากไว้นี่ก็ได้ครับนี่
ของส่วนตัวเอาไปครับ ของส่วนตัวเอาได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ได้ครับตอนนี้น้อยท่าน
สุดยอดเลยนะครับ
โอ้วันนี้เด้อ ผมเดือดเต็มวันนี้
อันนี้เฉพาะหน้างานนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างใน ที่เขาไปแล้วก็มีบักหลายครับ อู้ล่ะ เปิดสะออนพี่น้อง คึกคักเลยครับ โอ้ผู้สาวครับพี่น้องผู้สาว มันถึกใจผมคัก ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องอาจจะเฮ็ดคลิปเพิ่งพี่น้อง 3-4 คลิปนะครับ ว่าสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่าคือเมื่อวานนี้นะครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับผมขอกราบสวัสดีครับ